เราเดินทางขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทำการพิชิตยอดดอยผาตัด แห่งเพชรบูรณ์ TKD Enduro Thailand ครับต้อมกระชายดำและพี่น้องสายป่าที่ร่วมกันมาเดินทางในวันนี้ขอบคุณอาจารย์เอกครับผม ขอบคุณอาจารย์เอก Enduro สายเมา
ขอบคุณน้องๆนะครับ
แล้วก็ มีชุดไหนบ้างเนี่ยขอบคุณเฟิร์สนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณนครไทย Enduro ขอบคุณมากๆครับถ้าไม่มีพวกท่านผมคงไม่เห็น นะครับถ้าไม่มีเฟิร์สพี่ก็คงไม่ได้มานะครับถ้าไม่มีไอติมก็คงไม่ได้กินไอติมอร่อยๆ
ผมขับรถพาพี่มาเหรอ
<laughs> เรามาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมทำการเก็บ record เป็นวิดีโอเอาไว้นะครับ ยิ้มแล้วครับตอนนี้ นี่คือสิ่งที่เราขี่กันขึ้นมา อิ่มมาก
มีเวลาพัก10 นาทีครับจะไปตัวเพลงต่อครับ
อิ่มมากอิ่มมาก
รถใจตลาดแซงมัดมือนี่
เรามาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ นี่คือ ผมมาแล้วมาธนัท ก็ตั้งใจอยากจะมานานแล้วนะครับผมก็มีโอกาสในครั้งนี้นะครับ สวยเลย
ถ่ายคู่กับลูกพี่ผมเลย
นะ เฟิร์มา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 
มันต้องข้างนี้สิพี่
เฟิร์มาเฟิร์มาเฟิร์มา
มัน